26-28 มกราคมนี้เตรียมรับลมหนาวรอบใหม่กันค่ะ นอกจากอากาศจะเย็นลงแล้วนะคะ ยังทำให้ปัญหาฝุ่นคลี่คลายลงด้วยค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ 24-25 มกราคมนี้ ลมหนาวที่ปกคลุมบ้านเรานั้นอ่อนกำลังลง อากาศอุ่นขึ้น หมอกเพิ่มขึ้น และฝุ่นก็สูงในหลายพื้นที่ค่ะ ดังนั้นก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยนะคะ จากนั้นช่วงวันที่ 26-28 มกราคม อากาศจะมีความแปรปรวนอีกครั้ง เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมทางด้านภาคอีสาน ลมหนาวรอบนี้ถือว่าเป็นลมหนาวช่วงท้ายๆของฤดูหนาวแล้วนะคะทำให้อุณหภูมิลดลงในหลายพื้นที่ค่ะ อากาศเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน กับมีลมแรงบริเวณภาคอีสานนะคะ โดยภาคอีสานอากาศจะเย็นก่อนภาคอื่นๆ แล้วก็เย็นกว่าภาคอื่นๆด้วยค่ะ อุณหภูมิลดลงประมาณ 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆ อุณหภูมิลดลงประมาณ 2-4 องศา ขณะเดียวกันทางภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส รวมถึงที่พัทลุง คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นกัน อากาศแปรปรวนในช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ